เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สำหรับการอภิปรายร่างพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ผมคิดว่าต้องมีอารัมภกถาสักเล็กน้อยครับท่านประธาน ว่าสำหรับเรื่องแรงงานนั้นต้องคิดเป็นระบบแล้วก็ต้องคิดเป็นภาพรวม จากประสบการณ์หลังจากที่เลือกตั้งเสร็จใหม่ๆผมเดินทางพบกับสภาอุตสาหกรรมสภาหอสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี สมาคมนายจ้างก็เห็นว่ามีความกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับนโยบายแรงงานพรบคุ้มครองแรงงานก็ต้องอธิบายให้ทุกท่านเห็นในสภาแห่งนี้ด้วยเหมือนอย่างที่ผมได้อภิปรายให้กับสภานายจ้างสภาอุตสภาหอและสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ได้เข้าใจว่าเรื่องของนโยบายแรงงานนั้นเป็นส่วนหนึ่งของทั้งองค์คาเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เวลาเราพูดเรื่องแรงงานเราไม่สามารถแยกและพูดเรื่องแรงงานได้อย่างเดียวครับถ้าคนที่เป็นรัฐบาลคนที่เป็นผู้บริหารต้องรู้ว่าเรื่องแรงงานในการดูแลลูกจ้างต้องควบคู่ไปกับนโยบาย เอส เอ็ม อี ที่ดูแลนายจ้างด้วยและรวมถึงวงกลมที่สามนั่นก็คือเรื่องของการศึกษาเรื่องของการส่งเสริมอาชีวะเพราะเขาจะเป็นอาจารย์ที่ส่งแรงงานเข้าสู่ระบบแรงงานแล้วให้ เอส เอ็ม อี จ้างเพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกันพวกนี้อันนี้ต้องขอเป็นอารัมภบทไว้ก่อนเลยว่า เราไม่เคยคิดว่ามันจะเจาะไปแค่เรื่องแรงงานอย่างเดียวครับแรงงานต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีผลิตภาพแรงงานที่ดีมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีในขณะเดียวกัน เอส เอ็ม อี ก็ต้องมีได้รับการดูแลการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรการรองรับมาตรฐานการเปลี่ยนผ่าน มาตรการทางด้านภาษีที่จะช่วยเขามาตรฐานในการที่จะช่วยเขาไม่ต้องจ่ายค่าประกันสังคมในช่วงที่แรงงานค่าแรงขึ้นเรื่องเกี่ยวกับช่วยเขาในเรื่องของมาตรการซอฟต์โลนดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้เขาสามารถอยู่ด้วยกันเป็นระบบนิเวศในขณะเดียวกันเรื่องของการศึกษาเราก็มีนโยบายส่งเสริมอาชีวะแล้วก็พูดกันเรื่องของ up skill re skill ต่อเพราะทั้งหมดนี้ มันคือการเพิ่มสิทธิแรงงานปฏิรูปแรงงานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเศรษฐกิจฐานราก มันคือ bottom up economics มันไม่ใช่เศรษฐกิจน้ำหยดหรือ up uh, waterfall economics ที่คิดจากบนลงล่างเหมือนอย่างที่ trickle down economics อย่างที่เคยมีมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นการเจริญเติบโตที่เศรษฐกิจโตด้วยแต่ความเหลื่อมล้ำลดลงด้วยเพราะฉะนั้นแรงงานเป็นแค่วงกลมวงหนึ่งในสามวงกลมที่เราจะต้องคิด ควบคู่กันไป